สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็จะ ไปตามนะครับนกคูอ่าง นะครับที่ผมไปต่อกับพ่อเปียกนะครับครั้งที่แล้วก็ได้ ตัวอีกฝั่งหนึ่งไปนะครับวันนี้จะไปตามนก คูอ่างตัวนี้ซึ่งนกคูอ่างตัวนี้ถือว่าครบนะครับพี่น้อง ทั้งคารม นะครับ ทั้งคูอ่างนะครับแล้วก็ แถมมีออดด้วยนะครับนกตัวนี้นี่ถือว่าครบเครื่องนะครับถ้าได้มาทำนกต่อก็จะ สุดยอดมากนะครับนกก็เสียงกลางนะครับกลางไปหาใหญ่ นะครับก็เอาเจ้าอ่างครับวันนี้ เอานกอ่างนะครับไปเจอกับเจ้าอ่างนะครับลองดูนะครับวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับก็ เจ้าอ่างก็ยัง เป็นนกถ่ายแซมครับพี่น้อง นะครับดูครับนี่ เป็นนกถ่ายแซมครับขน เล็กนะครับจะร่วงนะครับนี่ นะครับเป็นนกถ่ายแซมก็เล่นได้ครับ ถ้าถ่ายแซมจริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตาม สภาพครับจริงๆนกต่อนี้เล่นได้แม้ถ่ายขนใหญ่ก็เล่นได้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้มันถ่ายขนให้เสร็จเท่านั้นนะครับก็เลยต้องพัก นะครับบางท่านก็ว่าไม่พักก็เล่นเหมือนเดิมนะครับใช่ครับนกมันเล่นเหมือนเดิมอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่า เราอยากให้เขาถ่ายขนให้เสร็จให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับวันนี้ลองเอานกอ่าง ไปเจอกับนกอ่างลองดูสิครับพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมจะเอา มวยบุญไปก่อน <laughs> ถ้ามวยบุญยังไม่เหยียบก็เดี๋ยวเอามวยบูไปทีนี้เอาเจ้าสองไปนะครับ ก็ต้องรอชมครับพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับเดินทาง นะครับไป หาพ่อเปียกก่อนนะครับวันนี้พ่อเปียกก็ เปิดร้านนะครับเปิดร้านไม่รู้ว่าแกจะว่างหรือเปล่าอาจจะ ได้แวบๆมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องไปตามครับนกอ่างตัวนี้เอาเจอกันที่ ป่านกอ่างครับผม ครับก็ มาถึงที่แล้วนะครับผมมาเมื่อเช้านี้ได้ยินอยู่นะครับ คือยังเหลืออยู่ครับผมตัวเสียงกลางนะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับที่ ดันกับเจ้าคูอ่างนะครับอยู่ฝั่งนี้ นะครับได้ยินอยู่นะครับแสดงว่ายังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จยังเหลืออยู่ นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้นก ดีแล้วนะคือนกหมานแล้วคือนกได้ นก เส้นขนแมวนะครับแล้วก็ได้หาง13เส้น นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ถือว่าแทนกันได้ครับผม แต่ยังไม่ได้ยินเสียงครับว่ามันเป็นเสียงอะไรตัวที่ได้ไปเพราะว่าตัวนี้ยังเหลืออยู่ นะครับวันนี้ผมก็เลยมาใส่ฝั่ง เจ้าอ่างนะครับฝั่งเจ้าอ่าง ที่ วันนั้นก็เข้าครับผมแต่ว่าใส่ไม่ดีผมจะเป็ดมานะครับ วันนี้ก็เลยเอาเจ้าอ่างนะครับมาดันกับนกอ่างลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับใส่ฝั่งนี้แล้วนะครับนี่ นะครับเจ้าอ่างก็ นี่ครับ ขันโยนอยู่ครับผมขันหาอยู่นะครับ พอเปียกก็ยังไม่มาครับพอดีไปเปิดร้านนะครับเดี๋ยวก็คงจะมาสักหน่อยเดี๋ยวรอครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับถ้ามวย บุญไม่ได้ก็ต้องเอามวยบูมาลองนะครับ <laughs> เอารอชมครับคุณพ่อเปียกนะครับเพิ่งมาจากร้านพ่อเปียกครับผมสวัสดีครับ
มาพบนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มาฟังแล้วเมื่อกี้เนาะ ยังอยู่
ยังเหลือ
ยังเหลือตัวนั้นที่ผมคิดว่าได้วันนั้นเนาะที่ว่าได้เจ้า13 หางอะเนาะ
ฟังเที่ยวก่อนฟังเที่ยวก่อนไม่เห็น
ครับ
ไม่ได้ยิน
พอมาตอนนี้ได้ยินแล้วยังอยู่
ยังอยู่
นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนกตัวนั้นคือมันมีของดีนะผมว่ามันมีของดีคือมันมีเส้นขนเพชรแล้วก็หาง13เส้น
ครับ
เนาะ มันอาจจะเป็นดวงดึงหากันก็ได้เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
มันเป็นไปได้ทุกอย่าง
ครับ
ผมว่าเนาะ มันอาจจะเอาตัวนั้นไม่เอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ย นะครับก็ มันเป็นเรื่องที่เราไม่มันเหนือความคาดหมายนะครับเราไม่ทราบเนาะ
ครับ
เขาเพิ่งมาก็วันนี้ก็อัดกันอยู่ครับเมื่อกี้อัดกับเจ้าอ่างอัดกันนก เข้ามาหลายตัวนะพ่อเนาะ
เข้าหลายตัว
เข้าหลายตัว นี่แหละครับนกเข้าหลายตัวคือมันก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะสนใจแต่นกป่าเพราะว่านกป่ามันอยู่ที่สูง
ครับ
นกเราอยู่ต่ำมันไม่ค่อยลงมาถ้าอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะมีโอกาส
มีโอกาสครับตอนนี้
ครับมีโอกาส
แล้วต้นไม้ก็สูงด้วย
ครับต้นไม้สูง ก็ต้องลองดูก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
เผื่อได้นะพ่อได้เอานกออกมาไหมครับนี่จะ
ยังไม่ได้ออกมาครับ มาฟังดู
มาฟังดูก่อนเนาะ
มาดูก่อน
เดี๋ยวจะเข้าไปเอาอยู่เนาะ
จะเข้าไปอยู่ครับถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็จะพาไป
ครับผมครับ
จุดใหม่
ไปอีกที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่ง เอาตรงนี้มันสุดก่อนหมายถึงว่า
ครับ
ลองดูอีกก่อน
ลองดูสักตั้งก่อนเนาะพ่อเนาะ
ยังหาอ่างไม่เจอ
อ๋อเนาะใช่ลืมเมื่อกี้คือเจ้าอ่างหายแล้วทีนี้
เจ้าอ่างหาย ไม่ได้ยินเสียงครับ
มันไปยังไงเนาะเจ้าอ่างวันนั้นก็คือผมได้ก็คือเจ้าอ่างก็ยังขันอยู่วันนั้นน่ะ
ว่า เจ้าอ่างเหลือครับเหลือตัวนั้น กลัวอย่างเดียวก็เขามาตอนกลางคืนเขามาฉายไฟส่องไฟหาบนต้นไม้
เอาอาจจะยิงหรือโดนอย่างนี้เนาะ
มองยิงกลัวถูกก่อนถูกยิงก่อน
ครับ ก็เลย
แต่ก็ฟังดูอีกสักหน่อยเผื่อมา
ครับ ก็เลยเหลือแต่เจ้าที่คิดว่าได้แต่ยังไม่ได้ยังกันอยู่ตรงนี้
ครับ ยังไม่ได้ยังกันอยู่
นะครับตอนนี้ก็ยังเข้ากันอยู่เข้ากับเจ้าอ่างอยู่ตอนนี้
ครับ เข้ากันอยู่
ครับมันนก 3-4 ตัวนะพ่อตรงนี้เนาะ
3-4 ตัว
ครับตามที่ได้ยินนี่นะครับ
ตอนนี้ยังมันไล่กันมันตีกัน
ครับ
มันเลยเหยียบยากหน่อยแต่น่าจะเหยียบคิดว่าน่าจะลง
ครับใช่ครับ ครับต้องรอก่อนเนาะ
ต้องรอครับ
ครับผมอ้าวรอดูนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม ครับก็ต้อง ย้ายครับพี่น้อง ครับนี่ครับมันขันอยู่ต้นใหญ่อย่างเงี้ยครับดูครับพี่น้องสูงมากครับนี่ ครับต้อง ย้ายที่แล้วครับผมหา ที่ใหม่แล้ว <laughs> ไม่ลงครับมันนกมันดันกันครับนกมันมาใหม่มันดันกันนะครับนี่ ครับดันกันอยู่ต้นนี้แล้วก็เจ้าอ่างผมอยู่ตรงเนี้ยครับ ก็ต้องย้ายนะครับ ไปที่ใหม่ก่อนนะเจ้าอ่างนกป่าก็ไม่ได้ยิน นะครับก็เดี๋ยวรอ ล็อตหน้ามาใหม่อีกนะครับรอให้นกมันคึกก่อนนะครับ ค่อยว่ากันอ้าวขออนุญาตย้ายนกก่อนครับ สวัสดีตอนค่ำเลยนะครับพี่น้องครับผมก็ วันนี้เหนียวเหมือนเดิมครับผม <laughs> กินยากกินยากครับผมเจ้าอ่างก็ไม่เจอครับนกอ่างที่ว่าจะมาตาม นะครับไม่เห็นเลยนะครับผมก็ย้ายที่ครับ ว่าจะ รู้จุดนะครับก็ค่ำซะแล้วนะครับก็ต้อง เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับพอรู้จุดอีกแล้วครับที่ใหม่ครับยังไม่รู้นะครับพ่อเปียกก็ เข้าไปนะครับพอดีมีคนมาหานะครับบอกว่าจะมาขอแบ่งนกต่อว่าอย่างนั้นนะครับก็เลย เข้าบ้านไปก่อนนะครับ <laughs> ก็เลยผมก็เลยอยู่คนเดียวครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอนกลงรอแล้วกันนะครับค่อยว่ากันว่า พ่อเปียกจะมาหรือเปล่านะครับมีคนมาถาม ขอแบ่งนกต่อว่าอย่างนั้นนะครับเอ้าขออนุญาตนกลงครับผมวันนี้ <laughs> ฟาวเหมือนเดิมก็นี่แหละครับผมปัญหาอีก ประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้านกถ่ายขนยังไม่เสร็จนะครับนกมันก็จะขนร่วงแบบนี้นะครับพี่น้องดูครับนี่เส้นหนึ่งนะครับ นู่นอีก2เส้นนะครับฝั่งนู้นนะครับ นี่แหละครับคือทำไมนกเวลามันถ่ายขนนี่เราต้องให้สุดก่อนนะครับเนี่ยครับขนมันจะร่วง นะครับถามว่ามันเล่นไหม มันก็เล่นครับพี่น้องเล่นแต่ว่าตามที่ผมเกตดูเจ้าอ่างคือเล่นไม่เต็มที่ นะครับเล่นไม่เต็มที่เหมือนนกเขายังไม่พร้อม 100% นะครับแต่นี่ก็คือ นกเจ้าอ่างคือถ่ายขนแซมเฉยๆนะครับผม ไม่ได้ถ่ายขนใหญ่นะครับถ้าถ่ายขนใหญ่นี่ผมไม่เอามาเลยนะครับแต่นี่คิดว่า ถ่ายขนแซมนะครับก็อยากจะ เอานกอ่างนะครับมาสู้กับนกอ่างลองดูนะครับนกป่าวันนี้ก็ไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับเอาไว้วันหน้านะครับก็เลยย้ายมาอีกที่นึงก็ ไม่เคยมาครับเลยไม่รู้ถิ่นนกเท่าไหร่ครับก็เสียเวลาไป หลาย ชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่ามาปุ๊บนี่ก็คือช่วงนกพักพอดีนะครับ ก็ขึ้นไปก็ เจ้าอ่างก็ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาทีนี้พอรู้แล้วครับว่านกป่านี้เป็นยังไงครับมีนกดีๆนะครับเสียงดีๆหลายตัวนะครับนกบ่อนี้ นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับพอรู้จุดแล้วนะครับก็จะมา ต่อใหม่นะครับตรงนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับฉะนั้นแล้วก็ เรื่องขนนะครับก็พยายามนะครับพยายามให้ นกนั้นนะครับถ่ายให้สุดก่อนนะครับไม่มีร่วงแบบนี้นะครับผมก็ต้อง ดูแลดีๆนะครับนะครับร่วงตลอดเลยนะครับอยู่ตรงนี้3เส้น นะครับก่อนหน้านี้อีกนะครับรวมมันนู่นใต้ กระปุกน้ำอีก1เส้นนะครับดูครับผมเนี่ยนะครับ นับวันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า10กว่าเส้นแน่ๆนะครับที่ร่วงนะครับ ดีนะที่เป็นถ่ายแซม นะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอพ่อเปียกนะครับมารับนะครับยังไม่มาเลยไม่รู้ว่าหมานหรือเปล่านะครับวันนี้เข้าไป แบ่งนกนะครับให้พี่น้องนะครับมาตามซื้อนกว่าอย่างนั้นนะครับเรารอชมครับ ครับก็ สรุปคลิปนะครับผมวันนี้ก็ถือว่า เฝ้านะครับผม ดูครับบรรยากาศนะครับยามเย็นนะครับมีพระจันทร์ขึ้น เต็มดวงนะครับดูพระจันทร์ไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ <laughs> นะครับนู่นครับพ่อเปียกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเดินทางมาไม่รู้ว่า ตกลงได้ เอากรงกับนกพับใส่ถุงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ครับไม่พ่อเหยียบไหมครับ ไม่มีเนาะ
ครับไม่มี
เหนียวพ่อ
เหนียว เหนียว
<laughs> ครับผมเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ได้กับแต่ทีมงานมาขอแบ่งเป็นไง
โอ้ย
ฮะ พอได้อยู่เนาะ
เปลี่ยน กับ ไม่รู้จะบอกไงแกถาม
ครับ
ก็เลยคุยกันไปกันมาก็เลยเปลี่ยนนก
เปลี่ยนนก
เปลี่ยนนก
อ๋อเอายังไงครับนกต่อกับนกต่อเหรอหรือว่ายังไง
นกต่อกับนกต่อ
เปลี่ยนกัน
ศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษ
นกของศรีสะเกษ
อ๋อนกมาจากศรีสะเกษ
คูอ่างเหมือนตัวนี้แหละ
อ๋อ
เหมือนเจ้าอ่าง
พ่อก็เลยพ่อเปลี่ยนตัวไหนไปทีนี้
หูช้าง
โอ้เปลี่ยนเจ้าหูช้าง แกเจ้าของนกมาจากไหนทีนี้จากศรีสะเกษหรือเปล่าครับ
จากขอนแก่นแกก็
อ๋ออยู่ขอนแก่น
แ
ครับ
กอยากได้นก
ครับ
ทีนี้ก็เลย ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง
ครับ
บอกราคาไม่เป็น แกก็เลยเอานกมาให้ดูเห็นมันขันอยู่ในรถอยู่
<laughs> ครับ
เห็นนกแกขันอยู่นี่
ครับ
ก็เลยมาเสียงนก
ก็เลยเปลี่ยนกันเลยเนาะ
ก็เลย
ครับ
เปลี่ยนกัน
โอเคครับก็ถือว่า
นกคูอ่างหก
พอใจทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายก็ว่ากันไป
มีอะไรก็ โทรติดต่อกันกับแกแกบอกแกก็จะโทรมาเล่นกับผมด้วย
เอา
ของแกมีนก ปากขอด้วย
อื
คารมดี
ม ครับ
ปากขอแล้วก็
สายนกมงคลหรือเปล่าครับสายแก
สายมงคล
โอ้แกชอบสายมงคล
ใช่
ครับครับครับอ๋ออันนี้แกมาตามเก็บเอาหูช้างไปแล้ว
หูช้างไปแล้ว
ครับผม
แต่เก็บทีนี้ก็มีปากขอมี
อ้าว
ปักธรณี
อ๋อ
<coughs> หนาวเดือนห้ามันจะปีกปั๊บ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 
ครับ ครับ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 โอเคแสดงว่าอาจารย์ท่านนี้เป็นคนที่ชอบนกสายมงคล
แกว่าแกรู้จักอาจารย์
อ๋อครับ
เอกอยู่ แกอยู่บ้านหนองกุงขอนแก่น
อ๋อครับผมครับ
แกชื่อว่าชาติแกเคย นั่นมาหาอาจารย์ชวนไปต่อนกอยู่
อืมครับผมอ้าวเอาละครับยังไงก็อยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่ายนะพ่อเนาะบางทีมันก็ไม่มีราคาหรอกบางทีก็เปลี่ยนกันบางทีก็มีราคาก็อยู่ที่สองฝ่ายตกลงกันนะครับผมเอาละครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับพ่อเปียกไปก่อนครับพ่อเปียกสวัสดีครับ
ครับ ใช่ใช่ สวัสดีครับ